สวัสดีค่ะเวอรีน่ายินดีต้อนรับค่ะ วันนี้น้ององุ่นจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในเครือเวอรีน่า พีโปสลิมคอฟฟี่พลัสค่ะ ใครจะเชื่อล่ะคะว่าแค่ดื่มกาแฟแค่ซองเดียว คุณจะได้ทั้งหุ่นเพรียวผิวขาวใสอมชมพู สวยสดใสจากภายในสู่ภายนอก เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้ในซองเดียว ด้วยส่วนผสมของผงกระบองเพชร ที่จะช่วยลดความอยากอาหาร ที่ทำงานร่วมกับแอลคาร์นิทีนและถั่วขาว ที่จะช่วยเรื่องการเร่งการเผาผลาญ คอลลาเจนและลูพุน ที่จะทำให้ผิวคุณสวยใสเปล่งปลั่ง ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ดื่มกาแฟหนึ่งแก้วก่อนอาหารก็สวยได้แล้วล่ะค่ะ หนึ่งกล่องบรรจุที่ สิบ ซอง สนใจสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ศูนย์ สอง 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 หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวอรีน่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ